มีดิบก็มีจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่มีมะเฟืองก็มาเก็บไปกินเด้อจ้า มาเก็บไปกินนำกันนะคะเพื่อนๆ บ่ได้ส้มเลย ได้สุกได้แฮงแล้วจ้ะ เป็นหลายหลายค่ะพี่น้อง นี่ จันดีแก้วพามาเก็บเด้อจ้า เก็บมะเฟืองหวาน พามาเก็บมะเฟืองหวานเด้อจ้าพี่น้อง มะเฟืองหวานนี่เห็นบ่ น่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผล น่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผล พี่น้อง สวยงามมากเลยจ้า ใช่ค่ะ มะเฟืองหวานเด้อจ้า นี่เห็นไหมคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ สวยๆ มากินเมี่ยงมะเฟืองนำกันเด้อ ถิ่มเนาะ ฝนตกก็จะหล่นถิ่มหมดเด้อพี่น้อง นี่ มีแต่ลูกสุกๆ ค่ะพี่น้อง มะเฟืองหวานเลยจ้า มะเฟืองนี่หวานแฮงค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ สุกแล้วจ้า ฝนตกก็สุกเนาะ ฝนตกหลายสุกแฮงจ้าพี่น้อง นี่มีแต่ลูกใหญ่ๆ เนาะ อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ อยู่ตามฮั้วตามสวนมีหมดจ้า หลายๆ ค่ะ เทิงหัวอ่อนจันนี่ก็แม่นมะเฟืองหมดเด้อจ้า สุกก็ปลูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย ลูกใหญ่ๆ เนาะ หน้าตาน่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผลละ สวยงามมากเลยจ้า ใช่ค่ะ มะเฟืองหวานเด้อจ้า นี่เห็นไหมคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ สวยๆ มากินเมี่ยงมะเฟืองนำกันเด้อ สวยงามมากเลยจ้า พามาเก็บมะเฟืองหวานเด้อจ้าพี่น้อง มะเฟืองหวานนี่เห็นบ่ มาจ้า ไปกินเมี่ยงมะเฟืองหวานกันเนาะ บ่ต้องจิ้มน้ำพริกค่ะ เพราะว่ามันหวานแล้วเนาะ มันหวานอีหลีจ้ะพี่น้อง มาจ้า ไปกินเมี่ยงมะเฟืองหวานกันเนาะ บ่ต้องจิ้มน้ำพริกค่ะ เพราะว่ามันหวานแล้วเนาะ มันหวานอีหลีจ้ะพี่น้อง เนาะ อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ อยู่ตามฮั้วตามสวนมีหมดจ้ะ หลายๆ ค่ะ เทิงหัวอ่อนจันนี่ก็แม่นมะเฟืองหมดเด้อจ้ะ สุกก็น่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผล นี่ มีแต่ลูกสุกๆ ค่ะพี่น้อง มะเฟืองหวานเลยจ้า มะเฟืองนี่หวานแฮงค่ะพี่น้อง ถิ่มเนาะ ฝนตกก็จะหล่นถิ่มหมดเด้อพี่น้อง น่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผลถิ่มเนาะ ฝนตกก็จะหล่นถิ่มหมดเด้อพี่น้อง นี่ มีแต่ลูกสุกๆ ค่ะพี่น้อง มะเฟืองหวานเลยจ้า มะเฟืองนี่หวานแฮงค่ะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ อยู่ตามฮั้วตามสวนมีหมดจ้ะ หลายๆ ค่ะ เทิงหัวอ่อนจันทน์นี่ก็แม่นมะเฟืองหมดเด้อจ้ะ สุกก็จ้า มาเก็บนำกันเด้อจ้า มากินมะเฟืองหวาน นี่ บ้านผู้ใดบ่มีก็มาเก็บได้จ้า ของคุณย่าคุณปู่นะจ้า ไปกินเมี่ยงมะเฟืองหวานกันเนาะ บ่ต้องจิ้มน้ำพริกค่ะ เพราะว่ามันหวานแล้วเนาะ มันหวานอีหลีจ้ะพี่น้อง น่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผลไม้จ้า อ่อนจันทร์ ดีแก้วพามาเก็บมะเฟืองค่ะ มะเฟืองหวานเด้อจ้า มะเฟืองหวาน หวานๆ นะ นี่ สุกเห็นบ่จ้า ลูกใหญ่ๆ นะคะ ผู้ใดอยากกินมะเฟืองก็แวะมาเด้อจ้า มากินกับอ่อนจันทร์ ดีแก้ว นี่ สุกเห็นบ่จ้า ลูกใหญ่ๆ นะคะ ผู้ใดอยากกินมะเฟืองก็แวะมาเด้อจ้า มากินกับอ่อนจันทร์ ดีแก้ว สวยงามมากเลยจ้า ปลูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย ลูกใหญ่ๆ เนาะ หน้าตาน่าจ้า ไปกินเมี่ยงมะเฟืองหวานกันเนาะ บ่ต้องจิ้มน้ำพริกค่ะ เพราะว่ามันหวานแล้วเนาะ มันหวานอีหลีจ้ะพี่น้อง หวานดีมากเลยนะคะ หลายๆ ค่ะ ลูกดิบก็มีนี่ ลูกดิบ นี่ ฝนตกเพิ่นก็จะหล่นเนาะ อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ อยู่ตามฮั้วตามสวนมีหมดจ้ะ หลายๆ ค่ะ เทิงหัวอ่อนจันทน์นี่ก็แม่นมะเฟืองหมดเด้อจ้ะ สุกก็น่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผล บ่ได้สมเลย ได้สุกและแห้งแล้วจ้ะ เป็นหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ จันทร์ ดีแก้วพามาเก็บเด้อจ้ะ เก็บมะเฟืองหวาน ไม้ตามฤดูกาลเนาะ อีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ ผลไม้ตามฤดูกาล อีสานบ้านเฮานะคะ นี่มีมะเฟืองกินได้ค่ะ มะเฟืองหวานเด้อจ้ะ นี่เห็นไหมคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ สวยๆ มากินเมี่ยงมะเฟืองนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อ่อนจันทร์ ดีแก้วพามาเก็บมะเฟืองสุกนะจ๊ะ เฟืองสุกเด้อค่ะ เนาะ อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ อยู่ตามฮั้วตามสวนมีหมดจ้ะ หลายๆ ค่ะ เทิงหัวอ่อนจันทน์นี่ก็แม่นมะเฟืองหมดเด้อจ้ะ สุกเนาะ อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ อยู่ตามฮั้วตามสวนมีหมดจ้ะ หลายๆ ค่ะ เทิงหัวอ่อนจันทน์นี่ก็แม่นมะเฟืองหมดเด้อจ้ะ สุกกันถิ่มเนาะ ฝนตกก็จะหล่นถิ่มหมดเด้อพี่น้อง เก็บมะเฟืองหวานไปกินเด้อจ้ะ แซ่บมากเลยนะคะ นี่ ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ ลูกใหญ่ๆ นะคะ บ่ได้สมเลย ได้สุกได้แฮงแล้วจ้ะ เป็นหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ จันดีแก้วพามาเก็บเด้อจ้ะ เก็บมะเฟืองหวานนะจ๊ะ ไปกินเมี่ยงมะเฟืองหวานกันเนาะ บ่ต้องจิ้มน้ำพริกค่ะ เพราะว่ามันหวานแล้วเนาะ มันหวานอีหลีจ้ะพี่น้อง ลูกใหญ่แฮงเนาะ คลิปนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็พามาเก็บมะเฟืองหวานนะจ๊ะ ลูกใหญ่ๆ โตๆ สวยๆ งามๆ นะคะ สวัสดีจ้า หน่วยใหญ่ๆ สุกแล้วจ้า ฝนตกก็สุกเนาะ ฝนตกหลายสุกแฮงจ้าพี่น้อง นี่มีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้อง ไม้ตามฤดูกาลเนาะ อีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ ผลไม้ตามฤดูกาล อีสานบ้านเฮานะคะ นี่มีมะเฟืองกินนะจ้า อ่อนจันดีแก้วพามาเก็บมะเฟืองค่ะ มะเฟืองหวานเด้อจ้า มะเฟืองหวาน หวานๆ นะจ้า มาเก็บนำกันเด้อจ้า มากินมะเฟืองหวาน นี่ บ้านผู้ใดบ่มีก็มาเก็บเด้อจ้า ของคุณย่าคุณปู่ น่าทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผลปลูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย ลูกใหญ่ๆ เนาะ หน้าตาหน้าไม้ตามฤดูกาลเนาะ อีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ ผลไม้ตามฤดูกาล อีสานบ้านเฮานะคะ นี่มีมะเฟืองกิน พามาเก็บมะเฟืองหวานเด้อจ้าพี่น้อง มะเฟืองหวานนี่เห็นบ่ ไม้ตามฤดูกาลเนาะ อีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ ผลไม้ตามฤดูกาล อีสานบ้านเฮานะคะ นี่มีมะเฟืองกินเนาะ อยู่บ้านไร่บ้านนาเนาะ อยู่ตามฮั้วตามสวนมีหมดจ้ะ หลายๆ ค่ะ เทิงหัวอ่อนจันทน์นี่ก็แม่นมะเฟืองหมดเด้อจ้ะ สุกก็จ้าพี่น้อง อ่อนจันทน์ดีแก้วพามาเก็บมะเฟืองสุกนะจ๊ะ เฟืองสุกเด้อค่ะ มีดิบก็มีจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่มีมะเฟืองก็มาเก็บไปกินเด้อจ้า มาเก็บไปกินนำกันนะคะเพื่อนๆ เก็บมะเฟืองหวานไปกินเด้อจ้า แซ่บมากเลยนะคะ นี่ ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ ลูกใหญ่ๆ นะคะ ทานน่าอร่อยมากค่ะ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้แหละผล บ่ได้ส้มเลย ได้สุกได้แฮงแล้วจ้ะ เป็นหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ อาจารย์ดีแก้วพามาเก็บเด้อจ้ะ เก็บมะเฟืองหวานนะจ้า ลูกใหญ่ๆ โตๆ สวยๆ งามๆ นะคะ สวัสดีจ้า บ่ได้ส้มเลย ได้สุกได้แฮงแล้วจ้ะ เป็นหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ อาจารย์ดีแก้วพามาเก็บเด้อจ้ะ เก็บมะเฟืองหวานไม้ตามฤดูกาลเนาะ อีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ ผลไม้ตามฤดูกาล อีสานบ้านเฮานะคะ นี่มีมะเฟืองกิน เก็บมะเฟือง